คือวันนี้เขามีงานสัมมนา
ครับ
ของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนของวุฒิสภาของสว
อืม ครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากคือบ้านเมืองไม่สงบเมื่อไม่เคารพกฎหมายนี่
อืม โอ้
ชื่องานเขา
เครียดเลย
บ้านเมืองไม่สงบเมื่อไม่เคารพกฎหมายและปรากฏว่าคนหนึ่งที่มาร่วมในงานวันนี้ดูสิฮะ อาจารย์จรัญภักดีธนากุลอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อ ครับ
ซึ่งช่วงหนึ่งบนเวทีน่าสนใจนะครับอาจารย์จรัญเนี่ยคือเขาถูกตั้งคำถามจากบนเวทีบอกว่าการบังคับใช้กฎหมายแบบไหนที่เกินพอดี และปรากฏว่า อาจารย์จรัญแกพูดถึงกรณีการตัดสิทธิ์ทางการเมืองอาจารย์ศิโรตม์
อืมอืม
การตัดสิทธิ์ การลงสมัครรับเลือกตั้ง
อืม
นะคือพอยใหญ่อาจารย์จรัญแกพูดนี้แกบอกว่าคือการตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเนี่ยอันเนี้ยมันคือความไม่พอเหมาะพอควร
อ่าถูก
มันคือความไม่พอเหมาะพอควรนะฮะ
ถูก
แล้วอาจารย์จรัญก็บอกว่าเนี่ยสำหรับกรณีการทุจริตที่เป็นปัญหาเรื้อรังประเทศเนี่ยเห็นว่าเนี่ยควรถูกตัดสิทธิ์20 ปี นะ
อืม
มัน สิทธิ์เนี่ยมันถูกตัด20 ปีแต่ตนมองว่ามากไปนะฮะโดน10
ใช่ อืม
ปีเนี่ยกำลังพอดี
ครับ
ซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยมันต่างจากสิทธิ์เลือกตั้งที่ให้เป็นดุลพินิจและศาลจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้แต่ไม่เกิน10
อืม
ปี
อืม
ขณะที่การตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยต้องตัดแต่ ไม่ให้เกิน10 ปี
อืม
คือความพอเหมาะพอควร
อืม
คือเอาเป็นว่าโดยสรุป พอยที่อาจารย์จรัญพูดมาเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการตัดสิทธิกรณีฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงเนี่ย
อืม
ยกตัวอย่างก็ได้อย่างเคสคุณช่อ
อ่า
มันคือการตัดตลอดชีวิต
อันนี้ทุกคนเห็นว่าเกินกว่าเหตุ
ใช่ไหม การรับสมัครเลือกตั้งมันตัดตลอดชีวิต
อืม
แต่อาจารย์จรัญบอกว่าคือไอ้ตัดมันต้องตัดแหละแต่ว่าอาจารย์จรัญบอกว่าไม่เกิน10 ปีมันก็พอแล้ว
อืม
นั่นเท่ากับว่าในความเห็นในมุมหนึ่งถ้าสรุปจากตรงนี้คือว่าอาจารย์จรัญก็มองว่าไอ้ตลอดชีวิตเนี่ยมันแรง
อืม แรงแน่นอน
เกินไป
แรงแน่นอนก็อย่างคุณนิพิษที่โดนคดีอะไรอ่ะ อันนั้นโทษยังไม่ถึงขั้นตลอดชีวิตอะไรเลยนะคุณนิพิษโดนอะไรนะที่เพิ่งตัดสิน2 วันก่อนนะลืมแล้ว
คุณนิพิษเหรอหรือว่าใคร
อ่า คุณนิพิษใช่ไหมเอ้ยคุณนิพนธ์คุณนิพนธ์คุณนิพนธ์เออคุณนิพนธ์เออ
เดี๋ยวนะคุณนิพนธ์ บุญญามณี
คุณนิพนธ์โดนโทษเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่า
9 ปีอ่ะ
เออ9 ปี ของช่อเนี่ยตลอดชีวิตเลยนะ นิพนธ์9 ปีอ่ะ
ครับ
มันก็แปลกจริงอ่ะ
อืม
แล้วถ้ายิ่งดูมูลเหตุของคดีด้วยมันยิ่งแตกต่างกันมากไง
อืม
มันแตกต่างกันมาก มันเหมือนกับคดีจริยธรรมเนี่ยเป็นคดีที่มันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้อะว่าใครผิดหรือใครถูกเชิงจริยธรรม
อืม ขึ้น อยู่กับการตีความใช่ไหมขึ้นอยู่กับดุลพินิจ
ใช่ใช่ ใช่
ว่าผิดหรือไม่ผิด
ใช่ใช่ซึ่งต้องย้ำว่าคดีแบบนี้ในต่างประเทศมันไม่มี
อืม
นะครับคดีของคนผิดจริยธรรมถูกตัดสินมันไม่มีมันกว้างไงอ่ะสมมติในคือที่ผ่านมาเราก็เคยมีเหตุการณ์ที่นักการเมืองดูรูปโป๊ในสภาอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับแล้วเกิดมีคนไปฟ้องว่านักการเมืองดูรูปโป๊ในสภาผิดจริยธรรมไหมเนี่ยอย่างเงี้ยผิดจริง
ใช่ เออ
แต่ถึงขั้นต้องถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเพราะดูรูปโป๊ในสภาไหมเนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็เกินไป
แต่ท้ายที่สุดมันต้องย้อนกลับไปที่ตัวรัฐธรรมนูญปะเพราะว่าตัวรัฐธรรมนูญมันเป็นตัวกำหนดซึ่งคน
ใช่ ก็รัฐธรรมนูญ60เนี่ยสร้างปัญหาเยอะไปหมดนะ
ที่เขียนมาคือศาลรัฐธรรมนูญกับปปชมั้ง
อืม
ที่เขียนเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วมันตีคือโดยตรงเนี้ยมันล็อกไว้เลยว่าถ้าผิดจริยธรรม
ใช่ อืม
ตัดสิทธิ์แล้วสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตคือกฎหมายมันเขียนล็อกไว้อย่างนี้เลยนะ
อืม ใช่
คือผมก็จะในมุมหนึ่งของศาลที่เขาอ่านเนี่ยคือเขา ก็มองแค่ว่า ผิดหรือไม่ผิด
อืม
แต่พอผิดมันล็อกโดยอัตโนมัติว่าต้องตลอดชีวิตเท่ากับว่าถ้าแก้คือมันต้องแก้ตั้งแต่ต้นทางเลย
อืม ใช่ซึ่งมันเท่ากับว่าคุณกำลังบอกว่า ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทุกคนต้องเป็นเทวดานะ คือผิดจริยธรรมถูกตัดสิทธิ์นะแปลทุกคนต้องเป็นเทวดา มันไม่มีใครเป็นเทวดาไงเพียงแต่ว่ามีคนที่ถูกจับได้กับถูกจับไม่ได้แล้วก็มีคนที่จะถูกเล่นหรือไม่ถูกเล่น
เออ เออ
ใช่ไหมคือถ้าคุณบอกว่าใครผิดจริยธรรมต้องถูกตัดสิทธิ์แปลว่าคุณกำลังบอกทุกคนต้องเป็นเทวดา
อืม
ซึ่งไม่มีหรอก
อืม
ดูผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือองค์กรอิสระ
อืม
มีใครเป็นเทวดาไหมครับ
อืมมันก็มีผิดมีพลาดกันอยู่แล้ว
มันต้องมีผิดจริยธรรมเรื่องใดเรื่องหนึ่งกันแน่นอนนะใช่ไหมครับเอานายกประเทศนี้ไม่แจกแจงบัญชีทรัพย์สินนะครับ
ใช่ไหม อืม
นายกจาก62ถึง6ไม่เปิดบัญชีทรัพย์สินนะครับ
ถ้า
รองนายกมีนาฬิกาหรูครับบอกว่ายืมเพื่อนเพื่อนตายแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ถามประชาชนว่าอย่างนี้ผิดจริยธรรมไหมเนี่ยผิดแน่นอน
อาจารย์ถ้ามองอย่างนี้ได้ไหมถ้ามองว่านะด้วยในฐานะที่เป็นอดีตตุลาการอย่างอาจารย์จรัญเนี่ยออกมาส่งสัญญาณแบบนี้เรามองเป็น positive ได้ไหมคือมองในมุมบวกได้ไหมว่านั่นแต่ก่อนเขาก็ยอมรับเหมือนกันในมุมนักกฎหมายด้วยกันเองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันแรงไป
ไม่เพราะอาจารย์จรัญคืออาจารย์จรัญ
เหรอ
<laughs>
<laughs>
วงการนี้อย่ามองว่ามีอะไรเป็น positive เช่นคนนี้พูดจะมีสัญญาณอย่างนี้ไม่ใช่
อ่าอ่า
อาจารย์จรัญคืออาจารย์จรัญ
อ่าก็อาจจะมองเป็นแค่ความเป็นส่วนตัว
เป็นแค่ความเห็นส่วนตัว
อืม
ส่วนคนที่เกี่ยวข้องไม่ได้มองแบบนั้น
อืมแต่ถ้ามองอืม่
เว้นแต่ว่าถ้ามีรางรัฐธรรมนูญใหม่อาจารย์จรัญเข้ามาอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่อย่างน้อยอย่างน้อยๆด้านหนึ่งมันก็เห็นปัญหาว่ามันแรงไปโดยเฉพาะแม้กระทั่งความเห็นอย่างอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ยังมองว่ามันแรงไปการตัดสินตลอดชีวิตในเรื่องของฝ่าฝืนจริยธรรม
ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นอีกโจทย์นะถ้าจะ ร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่หรือจะแก้กันใหม่ทั้งฉบับอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะ
อืม อืม
เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมว่าจริงๆอ่ะ มันก็จะเป็นบทวัดใจบทพิสูจน์ของนักการเมืองเหมือนกันนะ
ใช่
ของนักการเมืองคือสสด้วยนะ
อืม
ว่าคุณจะเห็นเรื่องนี้ยังไง
อืมใช่
เพราะสุดท้ายที่สุดใครอาจจะไม่รู้ว่าวันหนึ่งในฝั่งภูมิใจไทยในฝั่งรวมไทยสร้างชาติในฝั่งเพื่อไทยก็อาจจะโดนเรื่องนี้ด้วย
คือถ้าเล่นเรื่องจริยธรรมเนี่ยนะผมว่าคนเป็นรัฐมนตรีโดนเล่นได้แทบทุกคนนะ
<laughs> ด้วยกัน เออ
อย่างสมมติคนที่โดนเรื่องแบบมีที่ในเขานั่นเขานี่อย่างเงี้ยผิดจริยธรรมไหมก็ผิดนะเพียงแต่ยังไม่มีใครไปยื่น
อืม อืม ใช่
แล้วยื่นแล้วจะรับหรือเปล่าแค่นั้นเอง
โหแล้วมันแรงมากนะคือแบบว่า
แรงดีครับ แล้วมันเปิดทางให้มีการกลั่นแกล้งไงคือถ้าเขาผิดจริงดำเนินคดีอาญาคือต้องย้ำก่อนนะครับ
อืม
เราไม่ได้บอกว่าเอาผิดนักการเมืองไม่ได้นะแต่การเอาผิดต้องเอาผิดด้วยคดีอาญาหรือคดีแพ่งไม่ใช่คดีจริยธรรม
ใช่ใช่ อืมและ
เพราะคดีจริยธรรมมันเปิดทางให้มีการใช้การวินิจฉัยมั่ว
และเนี่ยจริยธรรมเนี่ยไปก่อนอาญาด้วยนะ
เออ
หลายๆเคส <laughs> คือ
ใช่ แล้วเกิดคดีอาญาไม่ผิดแต่ผิดจริยธรรมอันนี้ยิ่งมึนใหญ่เลยนะ เอ้ยอาญาไม่ผิดแต่ผิดจริยธรรม
โดนไปแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ
โดนตัดสิทธิ์ฟรีไปแล้วอ่ะ
มาพิพากษากลับก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ อาญาไม่ผิดหลักฐานไม่พอแต่ผิดจริยธรรมแปลว่าอาจจะมีนักการเมืองเคราะห์ร้ายบางคนโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตโดยที่มูลความผิดของคดีไม่มี
เออ ใช่
เพราะคดีอาญามันต้องดูมูลความผิดดูหลักฐานดูอะไรประกอบอยู่ว่าผิดจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมแต่คดีจริยธรรมไปก่อน
อืม
แปลว่าในอนาคตถ้าไม่เลิกเรื่องนี้อาจจะมีนักการเมืองบางคนที่โดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตที่แล้วเมื่อไปถึงคดีอาญาซึ่งเสร็จที่หลังเนี่ยศาลบอกว่ายกฟ้องเพราะหลักฐานไม่พอ
อืม หน้ามืดเลยนะ
แต่คุณถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตแล้วครับ
คือเดิมมันจะเป็นลักษณะว่าเดิมเนี่ยตัวอาญามันจะผูกโยงเกี่ยวกับกรณีจริยธรรมคือมันอาจจะไม่จริยธรรมตรงอาจจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของตำแหน่งเช่นถ้าสมมติว่าสสบางคนโดนคดีอาญาพิพากษาถึงที่สุดแล้วก็หลุดจากตำแหน่งไปเลยใช่ไหม
ครับ อืมอืม ใช่ใช่
แต่เคสนี้คือหลังรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยมันให้แยกกัน
อืม อืม
ระหว่างจริยธรรมกับอาญาอาญาก็ว่าไปจริยธรรมก็ว่าไปแล้วความที่มันนี้ก็คือจริยธรรมมันเร็วกว่าอาญาไงปัจจุบันเนี้ย
อืม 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 ใช่ใช่แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องมีหลักฐานไง
เออ อืม
มันเป็นสิ่งที่ดูแล้วก็วิเคราะห์กันเองไงว่าศาลดูพฤติกรรมอย่างนี้มันน่าจะใช่นะ
อืม
ศาลดูแล้วอย่างนี้มันไม่น่าจะใช่นะอย่างเงี้ยมัน
ครับ
การตัดสิทธิ์คนนะครับหรือการตัดสินทางกฎหมายใช้เรื่องตามอัตวินิจฉัยไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคือคดีอาญาอย่างนั้นมันต้อง มีหลักฐานจะต้องมีการก่อเกี่ยวของหลักฐานกับมูลเหตุของคดี
อืม
ต่างๆนานาแต่คดีจริยธรรมมันไม่ใช่อ่ะ อย่างกรณีช่อเนี่ยสิ่งที่เขาใช้เป็นข้ออ้างในการตัดสินช่อคือช่อไม่ลบโพสต์
อืม
คือช่อเขาสู้แบบนี้ว่าเหตุการณ์เกิดก่อนมีกฎหมายใช้
อืม
กฎหมายบังคับใช้กับนักการเมืองตอนเกิดเหตุเขาไม่ใช่เป็นนักการเมืองเขาเป็นเด็กเรียนปริญญาตรี
อืม อืม
แล้วตอนที่มีคนไปยื่นเรื่องร้องเขาเนี่ยเขาก็ไม่ใช่นักการเมืองแล้ว
ไปใช้ย้อนหลัง อืม
กฎหมายบังคับใช้กับนักการเมืองจะไปเล่นช่อได้ยังไงช่อเขาก็สู้แบบนี้ซึ่งผมฟังนะผมว่าก็มีเหตุผลเพราะกฎหมายเป็นการเอาผิดจริยธรรมนักการเมืองแต่ช่อเนี่ยการกระทำเนี่ยเกิดตั้งแต่เขายังไม่เป็นนักการเมืองเกิดตอนที่เขายังเป็นเด็กปริญญาตรีใช่ไหมครับแล้วก็
อืม อืม ใช่ อืม
ตอนที่ไปร้องเขาก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้ว
ใช่คือประเด็นนี้
แต่ทำไมเขาต้องถูกตัดสิทธิ์
ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่าไปคือผมเข้าใจว่าคุณช่อเองก็แย้งเรื่องนี้กับศาลนะว่าไป
ใช่ ใช่แต่ฝ่ายที่วินิจฉัยก็บอกก็คุณไม่ได้ลบโพสต์ไงเพราะเมื่อคุณไม่ได้ลบโพสต์แสดงว่าความผิดยังเกิดอยู่จนปัจจุบัน
ย้อนหลัง อืม อืม
อย่างเงี้ย
อืม โอเคอันนี้ผมมองในส่วนตัวผมมองในมุมดีนะอย่างน้อยๆมันอาจจะเป็นอย่างน้อยๆมันมีความเห็นยืนยันในหลักหนึ่งในฝั่งของตุลาการอดีตตุลาการด้วยว่ามันเยอะเกินไป
ครับ อืม ครับ
มันเยอะเกินไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ